มาแล้วค่ะนี่นะคะ continue กันเลยนะคะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ ถ้าใครนะคะเห็นคลิปที่แล้วนะคะ เจนก็บอกแล้วเนาะว่าวันนี้นะคะ เจนจะรีวิวเนี่ยเรียง 3 คันเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะก็เป็นถึงคิวของน้อง Revo นะคะคันด้านหน้านะสีดำๆนะคะดุดันแบบนี้นะคะ เป็นตัว Toyota Revo นะคะคันนี้เป็นตัว 2.4e นะคะคันนี้เป็นปี 2018นะคะนี่กระจังหน้าเด่นๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่าเป็นน้อง Revo ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในรถกันดีกว่า นะสำหรับตัวนะคะไฟหน้านะคะไฟหน้าก็เป็น multi-reflector แล้วนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านหน้าก็มีไฟ daytime นะคะ running light นะคะ ไฟ daytime ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอก นี่นะคะ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวก็อยู่โคมเดียวกันกับไฟหน้านะคะ กระจังหน้าเด่นๆแบบนี้นะคะ ทั้งลายรังผึ้งนะคะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ นี่ สวยเลยนะ สีดำคันนี้สวยเลยนะ อย่าเพิ่งไปแอบมองคันข้างๆนี่มาดูคันนี้ก่อน นะ มาเลยต่อเลยนะคะ ที่ตัวล้อนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ลงมาแต่งมาให้แล้วตัวนี้เป็นแม็กแต่งนะคะ ก็ เจ้าของเดิมนะคะ เปลี่ยนมาให้แล้ว นะคะ อาจจะมีแบบว่าสอยฟุตบาทนะคะมานิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เดี๋ยวทำให้สวยงามนะคะ ให้ดูโอเคขึ้นเนาะ ยางได้เป็นยาง Bridgestone เลยนะคะ ตัวนี้แต่เป็นปี 2017 นะคะ ซุ้มล้อนะคะ ก็ไม่มีสนิมนะนี่ เห็นเลย นะคะ ทั้งดูด้วยตาเปล่าแล้วก็ที่เจถ่ายเนาะก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไม่มีสนิมขึ้นนะคะ ซุ้มล้อนะคะ มา ไฟเลี้ยวนะคะ ก็ติดมากับกระจกข้างนะสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำของตัวรถเลยนะคะ ด้ามจับก็เป็นโครเมียมด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอา กุญแจรถนะคะ มาเปิด ประตูรถ นี่ แผงประตูนะคะนี่ แผงประตู คุมโทนสีดำนะมีแค่พลาสติกสีเทานะตัดมานะคะ เดี๋ยวมอง ไกลๆนะโอเคเลยคันนี้อย่างที่บอกเนาะอย่างที่บอกคลิปที่แล้วเนี่ยคันนี้ก็เป็นเกียร์แมนนวลเหมือนกันนะคะ แต่เบาะคันนี้นะคะ ตัวคันนี้เป็นตัว E เนาะ อ๋อเบาะภายด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะ ผ้านะคะเบาะผ้าคุมโทนสีดำนะคะ ตัวที่ปรับ อะไรนะ ปรับเบาะเขายังเป็น manual นะคะ มีปรับมืออยู่นะคะ เกียร์ก็มีเกียร์ manual นะคะ แอร์ก็เป็นเกียร์แอร์ manual นะคะ แต่คันนี้มีจอให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้คลัตช์เป็นยังไงนะคะ จากที่ขับนะคะ ขับมาแล้วนะ คันนี้จะเป็นคนขับมาจอดเองนะคันนี้นะ ก็ คลัตช์คันนี้ ไม่ถึงขั้นแข็งนะ แต่ไม่ได้นิ่มมากนะคะ มันรู้สึกว่าแบบได้ขับรถอะได้ขับรถเกียร์ manual อะ เพราะว่าถ้าสมมติ คลัตช์ที่มันนิ่มเกินไปมันก็จะแบบว่ายังไงอะมันขับไม่สนุกอะเนาะ ใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันแข็งนะ แต่ถ้าถามเจนนะ มันก็จะเป็นมันปกตินะ ในส่วนของตัวคลัตช์นะคะ เดี๋ยว ขออนุญาต สตาร์ทรถให้ดูเนาะ ก็ก่อนที่จะสตาร์ทนะคะลองเหยียบคลัตช์ก่อน ต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสตาร์ทรถไม่ได้นะ อย่างที่บอกเนาะคันนี้ก็ย้ำอีกรอบเนาะ 2.4e เนาะคันนี้เป็นปี 2018 นะคะคันนี้ อ๋อไม่ปิดประตูไม่ขึ้นเลขไมล์อ่ะ ขออนุญาตปิดประตูก่อน โอเคเลขไมล์ขึ้นแล้วนะคะเลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้งานไปอยู่ที่เห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนิดนึง นี่100,000นะคะ42,331 กิโลนะคะ นี่ระยะทางที่ใช้งานไปนะคะ ใช้ไป140,000นะคะ เลขไมล์เนาะ ปี 2018 นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ ของน้องคันนี้อยู่ที่ 625,000 บาท นะคะ เป็นเจ้าของมือเดียวนะคะคันนี้ ปี 2018 625อ่ะผ่อนเริ่มต้นเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 11,000 บาทนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ กล้องถอยอ่ะเดี๋ยวโชว์กล้องถอย เดี๋ยว ขออนุญาต นิดนึง นะคะ นี่ก็เป็นเกียร์ R เนาะเห็นไหม ดันสุดนะคะ แล้วก็ปุ๊บเห็นไหมกล้องถอยก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะปุ๊บอ่ะเป็นเกียร์ N แล้วโอเคคันนี้นะคะ ก็พูดถึงออปชันเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ มีทั้งกล้องถอยนะคะ ได้เป็นรถ4ประตูด้วยนะคะอเนกประสงค์เลยนะคะ ก็ ไปกันได้หลายคนเลยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยคือไปได้หมดนะคะ ภาษีพรบนะคะ ต่อให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ ขออนุญาตปิดรถปิดกุญแจก่อน ไฟเฟยเราปิดแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า คิ้วกันสาดนะคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อย นะคะด้ามจับ นี่นะคะนี่ ของผู้โดยสารตอนที่สองนะคะ นี่ค่อนข้างกว้างเลยแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยดูเบาะสิ ไม่มีขาดนะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะ ความสมบูรณ์ของรถ นี่โอเคเลยโอเคเลย มาดูแผงประตูด้านข้างกันดีกว่านี่ เห็นรอยนี่ไหมนี่เม็ดอาร์ตนะ เห็นไหมมัน นี่ไงคะนี่รอยเม็ดอาร์ตนะคะจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยังอยู่ครบนะคะอยู่คงเดิมเลย นะคะก็แสดงให้เห็นเนาะว่าไม่มีการ ทิ่มข้างนะคะหรือว่าจะชนหนักหรือว่าจะเปลี่ยน กับ อะไรนะหรือว่าจะเปลี่ยนตัวประตูนะคะทั้งสี่บานอะไรอย่างนี้ไม่มีเนาะ การชนหนักนะคะจมน้ำน้ำท่วมอะไรเรารับประกันอยู่แล้วนะคะไม่มีแน่นอนนะคะนี่ก็สัญลักษณ์นะคะของรุ่นเขาเลยนะคะตัว E นะคะ Hilux Revo นะคะนี่ กล้องถอยนะคะ ด้านหลังก็นี่ด้านจับด้านหลังเป็นโครเมียมนะคะก็ ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะคะก็เป็นมาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้ค่ะก็ฝากอีกหนึ่งคันแล้วกัน นะคะสำหรับน้องคันนี้นะนี่ Toyota Revo นะคะตัวนี้เป็น 2.4e ปี 2018 นะคะเลขไมล์ 140,000นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 บาทเท่านั้นนะคะรายได้นะคะขอ 1112เอาสักประมาณแบบ 24,000 ขึ้นแล้วกันเนาะซื้อคนเดียวได้เลยนะคะยิ่งเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะคันนี้มันจัดได้ยอดอยู่แล้วนะคะถ้าไม่มีเครดิตก็จะยังสามารถฟรีดาวน์ได้อยู่นะคะแต่ก็เดี๋ยวมาดูยอดจัดกันอีกทีนึงนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจโทรมาหาเจนได้เลยนะคะ 0656315451 นะคะ อาชีพเกษตรกรก็ออกได้นะคะก็พยายามย้ำกับทางทุกๆคลิปเนาะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ ออกรถได้นะคะเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะเครดิตคุณจะเป็นยังไงนะคะมีเอกสารแสดงรายได้แบบไหนนะคะทักมาปรึกษาเจนได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ